โอ้ย ฝนลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนโปรยลงมาอีกแล้ว คุณพ่อเจ้าภาพ คุณแม่เจ้าภาพ
ได้สร้างงานทำบุญครับ ทำบุญมหากฐินถือว่าเป็นงานบุญอันยิ่งใหญ่นะครับ ขออนุโมทนาบุญทางคณะเจ้าภาพนะครับ ส่งมาด้วยดี
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันจะมาเบิดคืนเนาะ
แรงด้วยอยู่แล้วก็ขอให้
ฝนแม่มาเบิดคืน
รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อนะครับ เอาพี่น้องครับ เสร็จพิธีเนาะ ลำอะไรส่งดวง
บ่รอดแท้เจ้าซ้อ ติดไข้แล้วล่ะเขาว่า
ของกุศลนะครับ
ไอออยแล้ว
ของงานบุญมหากฐินสำหรับค่ำคืนของวันนี้
จะร้องเพลงประกอบละครบ่
นะครับ นำโดยคุณแม่ดวงแก้ว เพ็งวงศานะครับ คุณพ่อคำบอน แม่แสง เพ็งวงศา และครอบครัว เพ็งวงศานะครับ ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยครับ ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในงานยิ่งใหญ่ครับ บุญมหากฐิน มหาบุญ บุญอันยิ่งใหญ่ครับ อนุโมทนาบุญนำทั้งคณะเจ้าภาพ และกับพี่น้องนะฮะ หน้าเวทีมื้อนี้ ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ วันนี้ฟังเรื่องพี่น้องครับ อยู่นำกัน
สบาย
จนสอดแจ้งเนาะพี่น้องครับ
กินยาแน่เด้อ บอสเอ้ย ซอเอ้ย
ลำเรื่องมาก่อน
กินยาด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ไปแล้วพี่น้อง